มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ อืดเบิดแล้วค่ะบัดนี้ <laughs> อู้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ วันนี้ว่าสิพามากินตำซั่วหมูยอค่ะพี่น้องค่ะ ผักก็มีผักคอดเนี่ยนะคะพี่น้อง ผักบุ้งค่ะ มะระ แล้วก็กระเจี๊ยบ มีแคบหมูติดมันแนวมักมาแกมคือเก่าค่ะ โรยสะตอพี่น้อง ใส่ปูดอง ใส่มะกอก โอ้ย มื้อนี้ ถึงใจคักเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดเป็นเส้นยอค่ะ มามามาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ อืดเบิดแล้วค่ะบัดนี้ <laughs> อื้อหือ แคบหมู บ่แม่นร้านเก่าพี่น้อง ร้านใหม่ลองเบิ่ง อยู่ตลาด อู้ย อื้อหือ แซ่บค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ อืม อื้อหือ ปูดองค่ะ ว่าไง อืม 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 ผักบุ้งค่ะ เพิ่นตัดมาแต่ยอดมัน <laughs> อืม อืม ยำถั่วพูค่ะ อืม สะตอ อืมเผ็ดอยู่เด้อค่ะ อืม มีกล้ามพร้อมพี่น้องกล้ามบักใหญ่เลย อืม เค็มพี่น้อง มันต้องเอาข้าวเหนียวมาจ้ำเนาะค่ะเนาะ อืม อิ่มค่ะพี่น้องค่ะ อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ